อยู่ในเว็บเดทออนไลน์มานาน แต่ก็ไม่เจอคู่สักที คุณเป็นคนนั้นที่เข้าเว็บเดทออนไลน์มานาน แล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักที ยังไม่เจอคู่สักที ไม่มีใครมาขอออกเดทสักที ปัญหามันมีอยู่ 3 ข้อที่คุณต้องกลับไปทบทวน ข้อแรกก็คือ รูปโปรไฟล์ของคุณครูจะเน้นย้ำเรื่องรูปโปรไฟล์นะ ถ้าเกิดว่าคุณลงรูปที่มันธรรมดา มันไม่น่าดึงดูดตา ไม่น่าดึงดูดใจ เขาจะไม่คลิกโปรไฟล์ของคุณ ตอนที่ครูเข้าเว็บเดทครั้งล่าสุดก่อนที่จะมาเจอสามีนะ มีคนมาคลิกดูโปรไฟล์ของครูเนี่ยวันละประมาณ 100 หรือ 200 คน มีสูงสุดเลย 300 คนต่อวัน ถ้ามันไม่ดึงดูดตาไม่ดึงดูดใจ เขาจะไม่คลิกเข้ามาดู รูปเป็นเรื่องที่สำคัญ คุณต้องไปแก้ไขก่อน ถ้ารูปไหนที่คุณลงแล้วมันยังไม่ปัง คุณต้องเปลี่ยนรูปใหม่ทันที เรื่องที่2เป็นเรื่องของโปรไฟล์ ก็คือรายละเอียดส่วนตัวของเรา คุณลงรายละเอียดส่วนตัวแบบชัดเจนไหม แล้วคุณได้พูดชัดเจนไหม คุณกำลังมองหาอะไรอยู่ ให้คุณเขียนลงไปให้ชัดเจน อายุที่คุณต้องการอายุระหว่างเท่าไหร่ และที่สำคัญครูแนะนำให้คุณเขียนโปรไฟล์ของคุณเป็นภาษาอังกฤษ อย่าเขียนเป็นภาษาไทยเด็ดขาด แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะสามารถแปลภาษาอังกฤษ หรือแปลไทยเป็นภาษาอังกฤษได้ แต่โปรไฟล์ที่ดีคือโปรไฟล์ที่เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนเรื่องที่ 3 ข้อนี้ก็สำคัญก็คือ เวลาที่คุณแชทกับเขา คุณคุยสนุกไหมบนโลกออนไลน์เนี่ย เวลาที่ใครก็ตามอยากจะมีเพื่อนคุยบนโลกออนไลน์ เขาอยากจะได้ความสบายใจ ถ้าเกิดว่าเขาแชทกับคุณแล้วเขาสบายใจ เขามีรอยยิ้มเขาหัวเราะได้ นี่มันจะทำให้เขาอยากออกเดทกับคุณ อยากจะมาเจอคุณ